สวัสดีครับคุณผู้ชมและทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดถ้ำเขาเต่า อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ มาเที่ยวมาทำบุญช่วงวันหยุดซะหน่อย นี่คือ มอไซค์ที่ผมขี่มาครับ ขี่มอไซค์มาเที่ยววัดซะหน่อย ทางไปถ้ำเขาเต่า เป็นอีกวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เมื่อ มาเที่ยวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นวัดสวย อยู่บนยอดเขาติดทะเลด้วยครับ วิวบรรยากาศสวยงามมากๆ มองเห็นวิวทะเลด้วย วัตถุมงคลของวัดถ้ำเขาเต่า มองเห็นวิวทะเล
Orange color fish, no?
อันนี้อยู่ริมทะเลเลย อันนี้ทางวัดกำลังสร้างอะไรไม่รู้ กำลังเดินขึ้นไปสักการะเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมพันมือ นี่คือเจ้าแม่กวนอิมครับ วิวบรรยากาศข้างบนสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ผมก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินลง จุดนี้เขากำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นศาลา ศาลาอยู่ริมทะเล ไปชมศาลาแปดเหลี่ยม กำลังไปชมศาลาแปดเหลี่ยม ข้างบน นี่คือศาลาแปดเหลี่ยม ศาลาแปดเหลี่ยมวิวบรรยากาศ ข้างบนสวยงามมากๆมองเห็นวิวทะเลเลย ลมพัดเย็นๆตลอด ตอนนี้กำลังลงจากศาลาแปดเหลี่ยม จุดนี้เป็นศาลาหกเหลี่ยม บรรยากาศดีมากๆเลยลมพัดตลอดเลยวัดนี้ เพราะว่าเป็นวัดดู วัดดู ติดทะเล อยู่บนยอดเขาติดทะเล นี่ให้ดูบรรยากาศ อันนี้เขากำลังสร้างสร้างศาลาหรือสร้างอะไรไม่รู้ อยู่อยู่ริมริมทะเลเลย เจ้าแม่กวนอิม นี่คือจุดนั่งเล่นอยู่ริมทะเล วิวบรรยากาศร่มรื่นดีมากๆเลย บรรยากาศน่านอน น่านอนมากๆเลยเพราะว่าลมมันเย็นดี อยู่ริมโอ้ยอยู่ใต้ต้นไม้แถม อยู่ริมทะเลด้วยลมพัดเย็นตลอดเลยตอนนี้ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเขา เดินขึ้นไปเรื่อยๆเอาเอาให้สุด เพราะว่ามาเป็นครั้งแรกก็เลย ก็เลยอยากจะดูให้ทั่ว ว่ามีอะไรบ้างอยู่บนยอดเขาเนี่ย นี่เป็นกุฏิพระ ตอนนี้ผมเดินทะลุมาที่หาดทรายน้อยแล้ว วัดนี้อยู่ อยู่บนภูเขาลูกเดียวกับหาดทรายน้อยเลยครับ นี่คือหาดทรายน้อย นี่คือหาดทรายน้อยเป็นหาดเล็กๆ วัดถ้ำเขาเต่าและหาดทรายน้อยอยู่บนเขาลูกเดียวกัน อันนี้อันนี้คือทางเดินที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงองค์พระใหญ่อยู่บนยอดเขาสูงแล้ว อยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำเขาเต่า นี่ บนนี้วิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลย พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นี่คือบนยอดยอดเขาของวัดถ้ำเขาเต่าครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดครับเมื่อมาแถวอำเภอหัวหินเพราะว่าวัดอยู่บนยอดเขาสูง อยู่ติดทะเลด้วย วิวบรรยากาศสวยงามมากๆเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ ทะเลสุดลูกหูลูกตาเลย สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆขอบคุณ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม ไปต่อดีกว่าร้อนมากเลย แดดร้อนเปรี้ยงๆในช่วงนี้ เดินลงเขาก่อน ไม่ไหวร้อนมากเลย